ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า เอาหลังจากที่มาฮอดฮอดท่งฮอดท่าแล้ว คุณยายก็ไปปลูกเครื่องพี่น้อง <laughs> ของปลูกเครื่องฝังเพิ่นพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ต้นไรต้นบักฮุ่งพี่น้อง พากันกินข้าวแล้วเด้ คุณยายกับแม่ชีก็ได้ มื้อนี้ก็ได้แกงเส้นมากินพี่น้อง ได้แกงเส้น ได้หมูกรอบกับอบไส้กรอก แกงหน่อไม้ กับข้าวหลายอย่างอยู่ มื้อนี้สาวสว่างก็ได้ต้มเลือดมื้อนี้ เหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้อง กินต้มเลือด มันบ่ฮ้อนปานใดพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้สาวสว่างก็อ่อมไก่ อ่อมไก่ ใส่มะเขือ ไปจังหัน มันเหลือเมื่อวานนี้ก็เลยแบ่งมา มาพี่น้องมา มาซิมเบิ่ง สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่แดดมื้อนี้พี่น้อง ฝนตกริน ฝนตกรินเมื่อคืนนี่ ทรงบ่แดด คุณยายลาวซื้อเบี้ยเครื่องปลูกไว้ ก็เลยพาเราออกมาพี่น้อง วานนี้พากันไปได้มอเตอร์ไซค์ บ่ทันได้ให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ได้มอเตอร์ไซค์ คุณแม่ชีเพิ่นอยากเอาไว้ให้ลูกชายเพิ่น เทื่อใช้ไปซื้อของ ซื้อนั่นซื้อนี่ มันสำบาย มันง่ายนะพี่น้อง รถยนต์เพิ่นก็มีอยู่ดอก ลูกเพิ่นก็เอาไปใช้อยู่กรุงเทพฯพี่น้อง เขาก็ 2-3 เดือนเพิ่นจั่งแวะมาเทื่อหนึ่ง นี่เพิ่นก็ยามเพิ่นอยากใช้ไปซื้อสิ่งซื้อของ เพิ่นก็ได้ใช้รถนะพี่น้อง เอาลมมาแล้วบัดนี้พี่น้องจ๋า <laughs> เอา ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ คุณลมเอ้ย คือลมเย็นดีแท้ขะน้อย <laughs> ผักมีก็บ่มีดอกพี่น้องมื้อนี้ ฟ้าวแต่งเครื่องแต่งของ ย้านมันแดดร้อน ห่างจากบ้านสาวสว่างก็6 โล 6 กิโลนี่ล่ะพี่น้อง จักหน่อยก็ได้กล้าแล้ว ขออนุญาตใส่หมวกกินนะพี่น้อง มันลม <laughs> ลมมีลมมวยแล้วบัดนี้ บ่ได้อยู่ประจำพี่น้อง <coughs> มันปลูกผักปลูกมีหลายบ่ได้ มันบ่มีผู้อยู่ประจำ ตะกี้ตาจื้นก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง เลาเป็นสโตรก สาวสว่างรับไปอยู่บ้านนำได้ 2 ปีละ ลมดีลมวอยพี่น้อง แม่ชีกับ <coughs> ย่างเลาะเบิ่งเครื่อง หาเก็บบักม่วงบ่แม่ชีเนี่ย กะปลูกพอได้กินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <coughs> คุณยายก็ได้ แม่ชีย่างเลาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องจ้ะ <laughs> ครึ้มแล้วบัดนี้ <coughs> เมื่อกี้ทรงสิแดด ทรงสิแดดเมื่อกี้นี่ คนลงไฮ่ลงนา <coughs> มิดมีอยู่ สิเผ็ดๆหน่อยจังหน่อยนึงเนาะ แซ่บพี่น้อง ต้มเลือด ภาพมันก็อาจสิอัน นี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้อง พอได้พูดได้จา พอได้พูดได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็ได้ เหมือนเก่าเช่นเดิม ฝนก็คือจังมืดครึ้มมานี่แหละพี่น้อง ฝนตกห่ำซะเนาะ <laughs> แม่ชีหาย่างเลาะเบิ่งเครื่อง เบิ่งเครื่องปลูก เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ คุณยายมูลก็กำลังปลูก ไปหาปลูกต้นบักม่วงอีกแล้วพี่น้อง ได้เบี้ยบักม่วงมา สี่ห้าต้น หาปลูกต้นบักม่วงละบัดนี้ เอ้า สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามรับชม กะอันนี่ละ บ่มีหยังดอก สาวสว่างกะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ได้ ก็อยู่ไป อยู่ไปจั่งซี้ละ <laughs> หาเฮ็ดเวียกก๊อกๆแก๊กๆแหน่ มีเวียกหยังก็ไป ไปซะส่วนมากก็ไปโรงพยาบาลพี่น้อง คุณยายก็ได้ จั่งซี้ล่ะเนาะ เฮาก็ได้ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ พอได้พูดได้คุย พอได้พูดได้จา สาวสว่างคนอีสานเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้กะสวัสดีจ้า